ความรู้วันนี้ต้องบอกว่าได้เยอะนะครับสาธยายไม่หมดหลักๆเลยที่มากกว่าความรู้คือเรื่องของพลังมากกว่า คือ เรารับรู้ได้ว่าคนสำเร็จเนี่ยเขามีพลังปล่อยออกมาค่อนข้างเยอะ ต่อเนื่องยาวนานสิ่งที่เราต้องฝึกเพิ่มคือทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อเพิ่มพลังในตัวเองก่อนครับ
ได้ความรู้เรื่องแบบการประมูลทรัพย์แล้วก็ความรู้ insight ด้านการ renovate ครับว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นการที่จะทำกำไรจาก อย่างเงี้ยมันได้แบบเปอร์เซ็นต์เยอะครับ
ก็ได้ทดลองเข้าห้องประมูลจริงแล้วก็เรียนรู้ขั้นตอนต่างๆของการประมูลทั้ง การ renovate มียังไงบ้างแล้วก็ ได้ทรัพย์มาแล้วจัดเรียงค่าใช้จ่ายอะไรยังไงครับผม
โอ้เยอะเลยครับก็ จริงๆชอบตรงที่แบบเหมือนได้ประสบการณ์จริงตอนที่แบบเข้าไปนั่งในห้องประมูลแล้วก็ พอออกมาก็จะมีโค้ชคอยเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เริ่มจากตอนเช้าเลยได้ความรู้จากการเข้าห้องประมูลจริงเนาะแล้วก็เริ่มแต่กรอกเอกสารเข้าเลยแล้วก็เตรียมตัวยังไงอะไรยังไงโค้ชอธิบายได้ดีละเอียดเลย
ก็ได้ความรู้เยอะเลยครับ ตั้งแต่ตอนเช้านะก็ได้ไปประมูลจริง เหตุการณ์จริงในห้องบังคับคดีอะไรอย่างเงี้ยกรมบังคับคดี แล้วก็ตอนช่วงบ่ายก็มานั่งเรียนทฤษฎี
<laughs>
ก็วันนี้ก็ได้ไปดูทรัพย์ ที่ต่างๆ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ แล้วก็ประมูล renovate ทรัพย์หลายแห่งด้วยกันนะครับ ก็ได้ความรู้เยอะเลยครับ
เหนื่อยครับแต่ว่าสนุกดีครับได้ไปดูสถานที่จริงแล้วก็ ดูเรียนรู้จากหน้างานจริงเลยในแต่ละที่ ไปหลายที่อยู่เหมือนกันครับ
วันนี้ครับได้ออกไปหน้างานจริง แล้วก็ไปดูทรัพย์ที่ยังไม่ได้ renovate แล้วก็ทรัพย์ที่ renovate แล้วก็สัมผัสหน้างานดู ขั้นตอนการทำเจอทีมช่าง แล้วก็โค้ชอธิบายส่วนต่างๆ ที่เรา มีความจำเป็นต้องรู้ หรือข้องใจอะไรเราก็ถามโค้ชได้เลยครับผม
อ๋อวันนี้สนุกมากเลยครับได้ลงพื้นที่จริงได้เห็นทรัพย์จริงๆที่โค้ชบอย renovate ครับได้เห็นปัญหาต่างๆแล้วก็ วิธีการดูทรัพย์แล้วก็แบบสภาพแวดล้อมรอบๆปัจจัยการเลือกทรัพย์อะไรเงี้ยครับก็ดีมากครับ
วันนี้มาเรียนก็ได้ความรู้เยอะนะครับ ได้พาไปดูทรัพย์จริง 10 ทรัพย์ทั่วเลย ของโค้ชเนาะแล้วก็ได้ความรู้เรื่องการแบบดูเพื่อนบ้านเรื่องอะไรแล้วก็การ renovate สไตล์ของโค้ชเนาะสวยงามครับ
ก็ คนที่อยากประมูลทรัพย์ จากกรมบังคับคดีแล้วก็มารีโวทบ้านขายก็ น่าสนใจมาเรียนครับ แล้วก็จะได้ไปทำประโยชน์เกี่ยวเรื่องการซื้อขายครับได้ครับ
ดีครับดีครับมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรถามอะไรก็ได้อะ เนาะมันก็จะได้รู้จากประสบการณ์จริงแล้วก็รู้ลึกด้วยครับ
แนะนำครับ อย่างผมก็ไม่มีพื้นฐานมาก่อน ก็มี การเข้าหน้างานเจอผู้รับเหมาอะไรพวกนี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้ลึก อันนี้ได้ลงมือจับจริง ได้ลงมือทำจริง แล้วก็ได้สำรวจจริง แต่ว่าถ้าถามผมว่า ไม่มีความรู้เลยมาเรียนได้ไหม เรียนได้ครับ
โอเคเลยครับไม่กดดันครับเรียนกันชิวๆเหมือนมานั่งฟังเพื่อนคุยกันเงี้ยครับครับ
แนะนำเลยครับแนะนำคนที่สนใจเรื่องประมูลทรัพย์จากบังคับคดีต้องคอร์สนี้นะครับเพราะจับมือทำตั้งแต่พาเข้ากรมบังคับคดีดูทรัพย์ เรื่องหาทรัพย์เรื่องซ่อมขายอะไรเงี้ยเหมาะมากเลยครับกับมือใหม่
<laughs>